โอ้ มันพังหมดเลยฮะฟอบ
ลึกมากเลยนะกันชน
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จอดรอบรรจุสินค้าอยู่บ้านไทยอินเตอร์ไพรส์นะครับ อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ น่าจะเป็นสมุทรสงครามแหละนะ ก็ วันนี้เราเมื่อวานตอนกลางคืนตอนเย็นนะเราดีใจนะครับที่เจ้า FTR นะครับ น้อง6ล้อของเรา FTR 240 ของเราออกจากอู่ซ่อมรถนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ พลาดไปชนไอตัวแท่งกั้น ที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปที่อู่ประกัน ซึ่งเรามีความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ตรงที่ รถมันเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรมาก แต่ว่าอย่างน้อยมันก็คือ Excess ในปีการต่อประกันปีหน้าต้องโดนบวกอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนก็จะทราบดีนะ แต่มันก็ยังมีความโชคดีคือมีประกันเราก็ใช้ประกันไปนะครับ ประกันก็ถ้าใครไม่ทราบว่าประกันชั้นหนึ่งพวกรถหัวลากประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ หัวหางตีไปประมาณกลมๆประมาณ100,000นะครับค่ะ ประกันชั้นหนึ่งประมาณปีละแสนนะคร่าวๆนะกลมๆเนาะ แล้วก็พอ เอาไปพอชนมาแล้วก็ โทรแจ้งประกันเสร็จเขาก็ให้ออกใบเคลม มาถ่ายรูปออกใบเคลมเสร็จประกันก็แจ้งว่ามีอู่ในเครืออยู่ที่นิมิตใหม่ ก็ให้น้องเขาขับไปที่อู่นิมิตใหม่ แล้วเราก็บอกว่าเราจะใช้รถนะครับเขาก็ทราบดีถ้าเป็นรถใหญ่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องจอดตั้งแต่วันแรก ก็ขับไปอู่นิมิตใหม่นะขับไปอู่นิมิตใหม่เขาก็ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ถอดรื้อเช็คว่ามีความเสียหายกี่ชิ้นนะครับเขาก็ บอกมาว่ามี ฝากระโปรงมีบุบนิดนึง แต่ว่าฝากระโปรงมันประกันชั้นหนึ่งก็เปลี่ยนเลยฝากระโปรงกระจังกันชนสเกิร์ตที่สำคัญก็คือไอโครงข้างในอ่ะชัสซีข้างในนะครับ ก็เสียก็เปลี่ยนทั้งหมดประมาณ5ชิ้นกว่าๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ อู่ก่อน แล้วเราก็ ดูท้ายคลิปตอนเอารถกลับมา แล้วก็รอเหมือนเดิมนะ ขอบคุณที่หลายๆคนเป็นกำลังใจเจ้า FTR เราออกมาโลดเล่นอีกแล้วกี่วันนะ ไปถอดหรือ1วันนั้นไม่นับใช่ไหมกลับมาวิ่งงานต่อแล้วก็สั่งอะไรอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สั่งอะไรอยู่ประมาณเดือนหนึ่งพออะไรมาเสร็จ เป็นงานดิบเราก็เลยเอาไปจอดไว้อีก เสาร์อาทิตย์จันทร์3วันเสร็จกลับมาหล่อเหมือนเดิม FTR ไปรับชมคลิปนี้กันเลย
บักคนตัวทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลองหาแน่เราบักคนตัวทั้งอายผู้ใดที่ตาบอกพวกมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูบนรถ เอาเลยเก็บเลยก็ได้ สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ จะพามาดู เจ้า FTR ที่ไปทำกันชนมา เก็บเลยครับว่านี่จะใช้บางโคนไงต่อไปมันก็ติด เอ๊ะไม่ปิดประตูหน่อยวะ เดี๋ยวปิดประตูกัน เสียบเฉียง มีคนปิดประตูเลย แอนปิดประตูให้ก่อน รถถอย ก็ ถ้าใครจำ เหตุการณ์ตอนนั้นได้ก็จะมี หลายชิ้นอยู่มีสเกิร์ตแต่กันชน กระจังแล้วก็ฝากระโปรงนิดนึงนะครับ เอาเสียบหัวเฉียงๆด้วยล่ะเอาหัวเฉียงๆ แล้วก็ลงไปได้ มาได้อีกหลายเลยเจินเอาไหม ทางนี้อีกตั้งหลาย ให้มันดันให้มันตูดไปเลยให้มันเกินไปทางพ้นไหมให้มันเบี้ยวอยู่ ประมาณนั้นน่ะ ก็จะมี ทำกันชนสเกิร์ตนี่เขาเบิกใหม่นะครับกันชนเบิกใหม่แล้วก็ทำสีใหม่ตามที่เขาส่งรูปมาให้ดูแล้วก็มีตัวนี้ก็เบิกใหม่ นะเป็นชิ้นงานประกันชั้นหนึ่งเบิกใหม่หมดเลย4ชิ้นนะ1 2 3 4แล้วก็จะมีคานข้างหน้าข้างใน คานนี้ก็เบิกใหม่นะครับทั้งหมดก็รวมเป็น4ชิ้นนะครับไฟไม่แตกนะขา ไม่ยึดนะ ก็กลับมาหล่อเหมือนเดิม ฮะ เสียงยังวะ นี่ไง
โอ้ยอันนี้มันปูด เอาอันนั้นมาอัดกาวตาช้างอ่ะ
กาวสองหน้า ข้าวช้างอะไรล่ะ
เออว่าให้มันเสียงดัง
ใช่ผิดข้างบอก อ่ะ
มันดัง
ท่องใส่ผิดข้างบอก ดับรถให้ก่อนดับรถให้ก่อน
ฮะ
ดับรถ ดับรถ
เราอยู่ข้างในรถ
ทำไมธงมันคดๆ อย่างประกันชั้นหนึ่งเนาะมัน โอ้
เดินที่กาฟองหนาอยู่บอก
ตัวนี้ติดใหม่
ไม่รถอ่ะ
ติดเอียง ตัวนี้ติดเอียงมาเจิ้น ตัวนี้ติดเอียงติ๊กเกอร์เก่าเฮาบ่หรือเขาเบิกใหม่ ติ๊กเกอร์ ฮะ
เทเลเทค
ติด <laughs> ติดอะไรเลยวะ โอ้ยโลโก้มันเป็นห้อยกะ โลโก้เป็นรอยเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ นิดหน่อยโอ้เสียดายขัดเอานึกว่าจะเปลี่ยน
เอ้ามันต้องเอาอันนี้มันติดเอาไม่ใช่เหรอ
ติดไหมเพราะว่า
มันก็แกะแล้วมันก็ติดใหม่
อันนี้เบิกใหม่มันเอาอันเก่ามาไม่ได้เบิก
ก็อันนี้
ทะเบียน มันเบี้ยว เพราะทะเบียน
บอกว่าเอาทะเบียนข้างหลังอะมาใส่ข้างหน้าแล้วก็เอาตัวนี้ไปไว้ข้างหลัง เห็นบอนี่มันเพราะว่ามันตรงนี้ไงมันส้นตรงนี้ไง ให้จนน่ะเปลี่ยน ซื้อตัวครอบมาเหมือนของพี่โป้งก็ได้อะ ใส่อะแต่ว่าเอาข้างหลังใส่ข้างหน้า ห้าเป็ด
แล้วมันนี่นะ
เอาทะเบียนข้างหลังมาใส่ข้างหน้าไหมทะเบียนข้างหน้ามันบ่สวย
บอกมันนี่นะแป๊บนึงเสามันคือเป็นยังสิ ฮะ เสามันคือแปลกๆเสามันคือเป็นงองๆสิฮะมันเป็นยังไง
เดี๋ยว เป็นใส่ผิดฟังมั้ง
ฮะ
มันไม่ผิดหรอกเพราะว่าตรงนั้นน่ะเรา
แล้วเพิ่นดัดเอาบ่
บ่รู้
ไม่ใช่แกน่าจะบิดผิด
แม่นบ่
บิดทรงผิดอ่ะ
เขาถอดตัวนี้อยู่บ่
บ่แม่นหมายความว่ากลับฟังมัน คือจังตัวนี้มันสิ
มา
มาข้างหน้า
บ่เขาได้ถอดตัวนี้อยู่บ่
ถอดแล้วก็ขยับปิ้นตัว
เออ
เขาได้ถอดอยู่บ่
บ่รู้
เอ้า
บ่ได้ถอดเดี๋ยวถอดตัดก็ได้
ครับเอาไอ้นี่แม่นี่มันดัง
อันเอากาวซองนา
เอาการทองหนังมาอัด
พันเอาเทนี่พันไว้เนี่ยเพราะว่าซื้อมาทุกรุ่นน่ะมันจะหัก
เออ
อันใหม่นี่ก็พันไว้เลยหลายคนเขาจะถามว่าพี่พันไว้ทำไมนี่พันไว้ก่อนเลยนี่พันทางไหน
ดัง
ข้างประตูแอนไปดูข้างประตูเลย ตอนนี้ครับไปดูข้างประตูกาวสองหน้าข้างประตูพี่เนี่ย
ไอ้นี่มันแว็กเหมือนสีมันก่อนเก่าๆสีเขียวใช่ไหม
ตัวนี้ชิ้นหนึ่งตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้ เขาใส่ตัวเก่าเนาะ ตัวเก่าเฮ้าไหม มันอยากเป็น
น่าจะทำเบิดเลย
ฮะ
น่าจะตัวนี้นะ
บอสตัวอันนี้เบิกใหม่
บ่ไอ้เทเลเทค
อันนี้ก็ตัวเก่าบ่
คิดว่า
เขาติดเอียง
กันยา
<laughs> เห็นบ่ว่ามันเอียง
เจนพยายามเบิงภาษีดำเด้อ
เบิ่งออกว่า เบิ่งออกว่ามันเอียง
ได้ยินบ่นี่ใกล้ๆสิเบิดเดือนนึงอ่ะแจ้ง
สิ้นเนี่ยเอียง
เพราะว่าพวกพี่
แกะท่านปะ
บ่ได้เลยพวกเธออยู่กับรถ
ตัวว่าเอียงปะ เอียงเนี่ย แกะท่านปะไม่ใช่แกะออกปะ
โอ้ยไม่ต้องไปแกะมันอยู่แล้วแกะมันก็เป๋ไปงั้นแหละ
อาจจะแกะท่านเนี่ยมันเป็นไหนมันบ่เป็นสติกเกอร์มันเป็นอะไร
มันเป็นเทเลเทคเฉยๆ
ท่าน บอสเสาธงมันแปลกๆตัวนี้ ถ้าว่าตัวว่าพิษตัวต้องถอดตัวนี้นี่ถอดตัวนี้เอา ถอดตัวนี้แล้วหมุนเอา หรือว่ามันหมุนได้ มันบ่ได้หมุนมันติดอยู่ อันนี้ทะเบียนหลังยังดีๆอยู่ปะ
แม่นต้องเอาทะเบียนหลังเดี๋ยวบ่ทันได้กลับ
ยังไม่ต้องกลับดอกไปซื้อตัวนี้มาก่อนจังกลับได้ ซื้อมาใหม่ก่อน ซื้อไทเทมาใหม่ก่อนจังกลับเท่าเดียว
น่าจะเกาะ
ไม่มันต้องให้มันย้ายก่อน
ฮะ
มันต้องย้ายก่อนมันผิด
เอาเอาไว้
จักแม่นบ่บุหรือว่ามันดึงดัดอีหยังหรือว่ามันงออีหยังไว้
มันต้องบิดจังสิ บิดทรงมันแหม
นี่ว่าบ่แม่นว่าจิ นี่ว่าแกดัดหรือแกเฮ็ดหยัง หรือว่า อ๋อบ่ต้องดอกนี่แค่ค่ายตัวนี้แล้วเอาอันนี้ออกแล้วคันเข้าไปใหม่ ก็นี่ ค่ายตัวนี้เด้อแล้วก็ให้มันอยู่จังซี่ นี่มันก็ได้แล้วนะ
เออ
มันบ่ได้ดัดดอกเขาบ่ได้หมุนดอกเขาสิไปหมุนเฮ็ดหยัง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบิกใหม่ทั้งชิ้นเลยนะโอ้โหสี <laughs> สีเนาะ สีไม่ผ่านเลยวะ สีไม่ผ่านเลย แต่ความใหญ่ได้อยู่เพราะเราวัดให้ดู ว่าความใหญ่ความกว้างเท่าเดิมนะครับ12 นิ้วเท่าเดิม ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูสภาพเก่านะว่าสภาพเก่ามันเป็นประมาณไหนเราทำมาประมาณนี้ สวยรอเหมือนเดิม